ยำเคี้ยววิวิวิ ไปเลยกันต่อ สวยอยู่ตรงนี้ทุกคน เรือเป็นรูปเรือเลยอะดูทุกคน ทำได้อย่างนี้ทุกคน สวยๆกันไป โอ้โห big win กันไปเลยทุกคน big win กันไปเลย
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Boon Black ทั้งหลายนะครับทุกคน วันนี้นะครับพบกับผม เสียเตอร์อีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมทุกคนโรม่าสล็อตสล็อตโรม่านะครับทุกคนในค่ายของโจ๊กเกอร์อะไรทุกคน วันนี้เรามาในทุนของวันนี้เรามาในทุน100 บาททุกคนโอ้โห ลิ้นพันพันรัวรัวทุกคน อาการมันก็เริ่มอากาศมันก็เริ่มได้ทุกคนมันก็กึ่มๆมันลิ้นพันๆหน่อยทุกคน ไม่มีอะไรมากทุกคน วันนี้เราก็ทุน100 บาทไป12 บาทเลยทุกคนไปลุย ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นตามนะครับทุกคน อย่างไงก็ตามดอกแรกสวยๆไปหนึ่งทีเจอกันครับผม โอ้โหแล้วโล่นี้เกือบเต็มมากทุกคนสวยๆไปเลย <coughs> ลิ้นมันพันนะทุกคน ผมก็ขอโทษด้วยทุกคนลิ้นมันพันนะ โอ้โหทุกคน free spin มาตั้งแต่ครั้งแรกอะทุกคน ผมว่าปังว่ะเกมเนี้ย ผมว่าบวกเป็นพันอะ ฮะ แต่ผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน แต่ก็มาสนับสนุนให้เล่นตามนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ถึงพันแล้วทุกคนผมได้200 300ผมก็เลิกแล้วทุกคน ช่วงนี้เสียบ่อยมันจะยังแยกหน่อยไงไม่รู้อะ ไม่ค่อยได้เลยทุกคนเดี๋ยวนี้สล็อตโรม่าผมจะกินตังผมจังเลยทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปลุย เหลือครั้งเดียวในทุกคนมันไม่บวกเลยอะ โอ้โหไม่บวกจริงๆว่ะทุกคน ดอกสุดท้ายก็ได้ก็ดีวะ8 บาทก็เอา เลข8เลขดันโชคทุกคน88สวยๆไป880งวดนี้ พันคูณพันเนี่ย ไปลุยทุกคน สวยๆไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน <laughs> ไม่น่าพูดเลยกู ไหนไหนไม่มีอะไรเลย โอ้โหทุกคนเกลือจังวะ ลุยกันต่อทุกคน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเน็ตกู ไม่มีอะไรอีกทุกคน โอ้โหทุกคนผมนี่เหนื่อยเลยลุ้นแทนเลยลุ้นไม่ใช่ลุ้นแทนลุ้นเหนื่อยอะทุกคน ฮึบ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 ได้ก็ดีหน่อย4 บาทก็เอาคอมโบนะทุกคน ได้มาอีกนิดนึงก็เอาเหมือนเดิมมาทุกคน ได้อีกหน่อย free spin เข้ามาลูก free spin เข้ามาโอ้โห ทุกคนสวยจัดอะ ดอกนี้สวยจริงทุกคน หู big win ไปเลยทุกคน สวยๆอะดอกเมื่อกี้เนี้ยปึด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  อย่างชอบ ไปลุย จุกรู ขอเต็มหน้าเลยได้ไหม เกลือไปอีกแล้วทุกคน แล้วไงต่อแจกันก็ยังดี เอ้ยองุ่นก็ไม่ใช่ไม่ได้คนละลายทุกคนมองผิดโทษที ต้องดอกนี้สิถึงจะถูก16 บาทไป ต้องเพิ่มเบ็ดมันแตกอย่างนี้ต้องเพิ่มเบ็ดเว้ย ไป สวยๆกันไปเลย156 บาท156ทุกคนไปอีก หมื่นคูณหมื่น แล้วก็ขายที่ไร่ที่นาทุกคน แทงหวย ได้บาคาร่าไปแทงหวยพอแทงหวยเสร็จมันแล้วก็มาเล่นบาไอ้นี่ไม่ใช่บาคาร่าทุกคนตลอด ลิ้นพันลิ้นรัวอย่างนี้ทุกคน แบบอากาศมันได้ทุกคนแบบครึ้มๆเงี้ยฝนเหมือนจะตกน่ะ ผมก็หนักไปหน่อยทุกคนไม่มีอะไรมาก ผมก็ ตังค์ที่เหลืออะไรทุกคนเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูอ่ะผมไม่มีอะไรหรอกทุกคน โอ้โหเกลือไปเลยทุกคน ผมก็จะไปว่าจะไปต่ออีกสักหน่อยนะทุกคนหาทุนนี้สักหน่อย ก็มันเหลืออยู่แค่100 เดียวผมก็ทำให้ทุกคนเล่น100 เดียว ถ้าได้สัก200-300ผมก็ เลิกนะครับทุกคนไปต่ออยู่หน้าบ้านทุกคนพวกตั้งวงอยู่หน้าบ้าน เอ้ย สวยอยู่ทุกคน ลุยลุยลุย โอ้โหทุกคนมันเกลือๆนะทุกคน ใครเป็นเหมือนผมบ้างทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยทุกคน สวยๆไป20 บาทแล้ว เอ้ยไม่มีอะไรเลยวะเฮ้ยมันชักยังไงวะ ได้อยู่ทุกคน หาบัตรก็เงินเหมือนกันนะทุกคน เอ้ยดอกนี้ก็ได้อยู่ทุกคนสวยๆไปหนึ่งดอก ถึงโป๊ะ โต๊ะถึงเอ้ยได้อยู่ทุกคนดอกนี้40 บาทไปเป็นไง จัดไปอีกหนึ่ง โอ้โหหมดแล้วทุกคน น่าจะได้วะ ไปดูกันต่อเลยทุกคน โอ้โหเกลือ เพิ่มเบ็ดไปที่30 บาทกันเลยทุกคนขยับหน่อย มึงเกลือใช่ไหมมึงเกลือใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอเสียเต้ยใจถึงพึ่งได้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก เฮ้ยฮึบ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 หยุดดิพ่อหยุด อ้าวหมุน หมุนเป็นอะไรเลยเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย ว่านะโอ้โหหมุนแดกกูนี่เอง หมุนแดกอะทุกคน มันหมุนแดกเหรอวะทุกคนต้องทำไงวะ โอ้โหแดกกูรัวๆเลยไป30 บาท โอ้ย โอ้ย หยุดหมุนเถอะลูก 3 ไม้ติดติดไปทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ 4 ไม้ติดติดไปแล้วทุกคน ผมนี่แบบแย่นะอย่างเงี้ยทุกคน แย่จริงนะทุกคน โอ้โห ได้กูเลิกแม่งเลยที่ผาย ได้กูอย่างเดียวเลย โอ้โห170มา170มาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เหมือนไม่ได้ยินเนี่ยทุกคน ไปลุยกันต่อ มึงเดี๋ยวได้200 300เดี๋ยวกูเลิกมึงอย่าร้องนะอย่าร้องนะ มึงเจอมึงเกือบไปแล้วมึงเกือบไปแล้วบอลนัสเกือบเข้ากูแล้วเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะโรม่านะ ให้ดีให้ดี แต่ตอนนี้มึงเกลือจังวะ เอ้ยได้อยู่ทุกคน เอ้ยเกลือหน่อยไว้ ถึงโป๊ะ เอ้ยเกลือยาวเว้ย ได้อยู่ทุกคน เฮ้ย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  ยำเคี้ยววิวิวิ ไปดูกันต่อ เออสวยอยู่ตรงนี้ทุกคน เรือเป็นรูปเรือเลยอะดูทุกคน เออทำได้อย่างนี้ทุกคน สวยๆกันไป โอ้โห big win กันไปเลยทุกคน big win กันไปเลย400กว่าทุกคนบวกมา300ทุกคนผมก็ขออนุญาตไป ตั้งวงต่อนะครับ